ไม่ได้เป็น เป็นเมนอะไรเหรอ เป็นคนสวย เคปะ โอ้โห พี่ไปดูหนูไปด้วยเด้อ ก่อนหน้านี้จริงๆเจอด่านแบบด่านวัดรัวๆเลยอะ เจอด่านวัดรัวๆแล้วคือเก็บสี่อะไรเงี้ย เก็บสามเก็บสี่ตลอดเลย พอมา stream ปุ๊บ เจอแต่ด่านอะไรก็ไม่รู้ อ่ะทุกคน ให้ทายว่าจะฆ่าได้สักคนหรือเปล่า <laughs> เมื่อวานอุตส่าห์ไปฝึกเล่นมานะ อุตส่าห์เล่นตั้งเยอะ ฆ่าได้ตั้งเยอะเมื่อวานอ่ะ วันนี้คืออะไรวะ โอ้ อะไรยังไง ไหนอะไรยังไง เรา ฝั่งนู้นมันน่าจะเปิดหมดแล้วปะวะ ปกติคนชอบเกิดฉันเนี่ย นี่ไง เจ็บไหมจ๊ะ เราฟันบ่อยๆ เพราะว่าเราเก็บบัตรลัดนะทุกคน Don't worry อุ๊ย ไอ้ยะ เออ ขังตัวเองทำไมก่อน เราว่าเขาลนพอสมควร ลนพอๆกับฉันเนี่ย เออ ไม่ให้ออก ออกทำไม เอ้ย อืม ไปไหนละ คนนั้นอะไปไหนละ
มาเดี๋ยวนี้
ฉันเจอใครเนี่ย ฉันเจอใครเนี่ย
ฆ่าแก
โอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอทำลายตรงนี้ก่อน โมโหละเด้อ เออ มาดิ เออ เอ้า ฉันนึกว่าจูเก่ง เดี๋ยวก่อน แกจะโดนฉันสองรอบไม่ได้นะ
นี่เลยเลิกเล่นได้ไหมเนี่ย
เออ เลิกเล่นได้ไหมล่ะ โอ้ย ไม่ได้ ขี้โกง ขี้โกง อะไรยังไง อะไรยังไง ไปแล้วใช่ไหม ไปไหนแล้ววะ โห ทำไมเขาหนีไวจังอะ เฮ้ยเขาเจอยาเหรอ ไม่ไล่ละ ไปดีกว่า เราไปแอบส่องพิธีก่อนทุกคน มีคนสวดอยู่ อุ๊ย วืด เขาเล่นเป็นอ่ะคนเนี้ย เฮ้ย อะไรของ เขาวะ อะไรของฉันวะ ตีวืดตลอดเลย โอ๊ย แล้วทุกคนคือได้ยาหมดแล้วอ่ะ เออ ไม่สตันว่ะทุกคน มีคนอยู่ข้างล่าง เราจะไล่เจนนี่แหละ ข้างล่างมีคนสวดอยู่ ไม่เอาอ่ะ เอาทีละคนดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวคนละเจนน่ะ พลาดละ เจนนั้นอยู่ไหนวะ
สวัสดีคุณผีเดี๋ยวหนีก่อนนะ
หน้าแดงสองคนแล้วเด้อ โอ้ยเมื่อไหร่จะเดินถึงอ่ะเจน เฮ้ย เมื่อไหร่จะเดินถึงอ่ะเบล ไม่เอา เราไม่เอาเพราะว่าเขาหน้าไม่แดง เขาหน้าแดงเท่านั้น ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ ไวจังอะ
ไอ้ผีบ้า ไอ้เจออีกนะ
อุ๊ย
ไปไกลเลยนะ
สตาร์ทอีกละ เออ สักทีเถอะ โอ้เหนื่อยนะ เฮ้ย เดินชนประตูแล้วเดินชนอีกเนี่ย นี่นี่นี่คนนี้ คนนี้ คนนี้ก็หน้าแดง ไปไป ขึ้นเร็วๆหน่อยสิ ฉันจะวิ่งละ โอ้ โอ้โห นี่คือเจ็บทั้งคู่อ่ะทุกคน เอาตัวนี้ดีกว่า
ไอ้เจออีกนะ
โอ้ จูเก่งจังอ่ะ
ไอ้ผีเร็ว เฮ้ย ไกลเลยนะ
เออ <laughs> อีกที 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 อีกทีมันตายแล้วปะ เฮ้ย ทันปะวะเนี่ย โอ้ แล้วฉันมาเจอใครอ่ะ ไม่มีใครเลยปะอ๋อมี เฮ้ย แล้วนางไปไหนแล้วอ่ะ อะไรวะเนี่ย งงไปหมด เสร็จหนึ่งพิธี เออ ทุกคน อันนี้ฟุกคือเขามา มาชนมีดเราเองเด้อ นี่ไง อุ๊ย เขาใช้ยาแล้วว่ะคนนั้นน่ะ โห ลงจุกเด็กแน่เลย เขาไปชุบ มีคนชุบอยู่เด้อ ชุบเสร็จยังวะ ไม่ได้นะ ไม่ให้ชุบ ไม่ให้ ชุบ เข้าใจไหม เออ นั่นแหละ แน่นอน ตานี้ต้องชนะ ฮ่อ ตายไปดิ เหลือสองคนทุกคน มา เออ เจ็บไปจ้า เหลือเจนคนเดียวปะ เจนอีกคนนึงอะเหลือคนเดียวที่ยังแบบไม่หน้าแดงไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น โอ้ จุกเด็กเยอะจังวะ เออ เนี่ย จังหวะที่เราแบบบวกใกล้ๆอ่ะ เราชอบบวกไม่โดนทุกทีเลยอ่ะ อ่ะมีรอว่ะ เดี๋ยวเราอาจจะไม่ไล่คนนี้แล้วนะ เพราะว่าเสียเวลาไล่ เขาโดดลงไปละ ไปไหนแล้ววะ อืม โอ้ ถ้าขึ้นข้างบนคือไปจุกเด็กชัวร์ เดี๋ยวขอดูก่อน เจน เจนก็อยู่ข้างบนเด้อ เออ แล้วจะไอ้นี่ทำไมวะเนี่ย ตายหนึ่ง เจนตาย เหลือสองคน นี่แน่ ได้สิ เพราะว่าเครื่องมันอยู่ข้างบนไม่ใช่หรอ เครื่องเนี้ย เธอก็ต้องขึ้นมาอยู่ดีไม่ใช่หรอ นี่มีคนขึ้นไปข้างบนละ เฮ้ย เขาย่องทำไมอ่ะ มีคนบอกหรือเปล่าว่าอย่าวิ่งลายเดียวกัน โอ้ไม่ทันว่ะ เฮ้ย นี่คือเขาวิ่งสวนตอนหน้าฉันยังฟันไม่ทันเลยเด้อ ประเด็นคือเขาไม่ไปเปิดเครื่องไกลอ่ะ จริงเพื่อนมันไปสวดอยู่ข้างบนจริงๆเราน่าจะแบบไอ้นี่ข้างบนอ่ะ โอ้พลาดเลยไม่คิดว่าจะฝั่งนี้ เออตายอีกหนึ่งเหลือคนเดียวทุกคน มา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 ไปไหนละ หลบไหนอะหลบในตู้เหรอ อ๋ออยู่ข้างบน ไปจุกไหนแล้ว
โดนไม่เจอเจอแต่ผี
อ่ะ ยังนะ ยังนะ อย่า body block ฉัน body block ฉันเฉยเลย เฮ้ย ไม่ได้นะ โอ้ ถ้าเขาจะเล่นขนาดนี้ ได้แหละ จริงๆเราจะตามได้ ตามได้ตอนที่เราเก็บบัตรลัดเราเต็มที่แล้วอะจริงๆเจนอีกคนนึงเขาเกิดได้ไม่ใช่หรอ ทำไมเขาไม่เกิดอะเนี่ย มันเป็นจุกเด็กอะทุกคน จุก infinity อะ มันจะแบบเหนื่อยล้าอะ นึกออกปะ คือเขาจุก จุกอย่างเงี้ยเล่นได้ทั้งวัน ฮัลโหล แล้วมันเหลือแค่สองนาที เออ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เนี่ย เกลียดเวลาแบบเนี้ย เวลาที่แบบ เออ สักทีเหอะ ถ้าจะจู infinity ขนาดนี้ เหนื่อย อะไรวะเนี่ย โมโหเลย ดูดูเก็บสี่ได้แต้มเท่าไหร่ให้ทาย เจ็ดร้อยเองอ่ะ ปกติต้องได้แปดร้อยดิ โอ้ ทุกคน